สมบัติต้องคำสาปในวัดร้าง ณ ป่าลึกที่เงียบงันและวัดร้างอันเต็มไปด้วยความลี้ลับ กลุ่มนักล่าสมบัติเดินทางเข้าไปตามตำนานที่เล่าขานถึงสมบัติต้องคำสาป แต่สิ่งที่พวกเขาค้นพบกลับกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น ภายใต้ความโลภคือคำสาปแห่งความตาย และวิญญาณเฝ้าสมบัติที่รอคอยผู้บุกรุก พบกับช่องนกฮูกเล่าเรื่อง เรื่องนี้แต่งขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น กลางป่าลึกในจังหวัดทางภาคเหนือของไทย มีวัดร้างที่คนในหมู่บ้านต่างเล่าขานถึงความน่ากลัวและอาถรรพ์ วัดแห่งนี้ถูกปล่อยให้รกร้างมานานหลายสิบปีหลังเกิดเหตุการณ์ประหลาดที่ไม่มีใครอธิบายได้ ชาวบ้านบอกว่ามีสมบัติโบราณซ่อนอยู่ในวัด สมบัติที่ว่ากันว่าเต็มไปด้วยคำสาป แต่ก็ไม่เคยมีใครกลับออกมาเล่าความจริงได้ ในคืนเดือนดับ เสียงลมพัดผ่านป่า ดูเหมือนเสียงกระซิบของดวงวิญญาณ กลุ่มของศักดิ์ชายวัยกลางคนผู้คลั่งไคล้เรื่องลี้ลับ พร้อมเพื่อนสองคน เพชรและอ้น ตัดสินใจเดินทางไปยังวัดเพื่อค้นหาสมบัติ พวกเขาเดินลึกเข้าไปในป่าตามเส้นทางที่คนในหมู่บ้านเคยเล่าเอาไว้ ต้นไม้สูงใหญ่และเถาวัลย์ที่พันกันหนาทึบทำให้แสงไฟฉายดูริบหรี่
มันเหมือนเราไม่ได้อยู่ในวัดร้างคนเดียว
เพชรพึมพำเบาๆ แต่ไม่มีใครตอบ ทันทีที่พวกเขามาถึงประตูวัด เสียงนกแสกก็ดังขึ้น พร้อมเงามืดของสัตว์ที่บินผ่านเหนือหัวไป โครงสร้างเก่าของวัดดูเหมือนซากปรักหักพัง ที่ถูกกาลเวลาและพลังลึกลับกัดกิน ประตูไม้ผุพังเปิดอ้ารับพวกเขาโดยที่ไม่มีใครสัมผัส ทันทีที่กลุ่มของศักดิ์ก้าวข้ามประตูไม้ผุพังเข้าไปในวัด เสียงของโลกภายนอกพลันเงียบหายไป เหมือนทุกสิ่งถูกกลืนหายเข้าไปในความว่างเปล่า มีเพียงเสียงฝีเท้าและลมหายใจของพวกเขา ที่ดังสะท้อนอยู่ในความเงียบ ไฟฉายในมือส่องไปทั่วบริเวณลานวัดที่ถูกทิ้งร้าง พื้นดินแตกร้าวประดับด้วยหญ้าแห้ง ต้นโพเก่าแก่ที่อยู่กลางลาน มีรากย้อยลงมาราวกับมือที่เหี่ยวแห้ง ที่พยายามคว้าอะไรสักอย่าง กิ่งก้านที่ลู่ลมส่งเสียงเอียดอาร์ตราวกับมันครวญคราง เพชรหันไปกระซิบกับศักดิ์
เรายังมีเวลาถอยกลับนะพี่ศักดิ์
ศักดิ์หันมามองหน้าด้วยสายตาดุดัน
เรามากันถึงนี่แล้ว จะถอยไปทำไม
เสียงฝีเท้าดังขึ้นเบาๆ ตามหลังพวกเขามา อ้นหันขวับกลับไปมองทันที แต่กลับพบเพียงความว่างเปล่า ใบหน้าซีดเซียวและมือที่สั่นเทา เขาพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่ก็เลือกที่จะเงียบไว้ โบสถ์เก่าตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า ประตูไม้ที่ถูกตรึงด้วยตะปูเหล็กเก่าๆ ดูเหมือนถูกปิดผนึกมานานนับศตวรรษ พวกเขาค่อยๆ เดินเข้าไปใกล้ และเมื่อลมพัดกรูแรงขึ้น ประตูก็เปิดออกเองอย่างช้าๆ เมื่อก้าวเข้าสู่วัด ทุกอย่างดูเงียบงันผิดปกติ ไม่มีเสียงจิ้งหรีด ไม่มีเสียงลม แม้กระทั่งเสียงฝีเท้าของพวกเขาเองก็ดูเหมือนจะจางหายไป แสงไฟฉายส่องไปบนผนังโบสถ์ที่มีลวดลายจิตรกรรมเลือนราง กลิ่นเหม็นสาบโชยออกมาจากด้านใน ผสมผสานกับกลิ่นธูปเก่าที่ไม่ควรจะมีใครจุด ภายในโบสถ์ความมืดทึบปกคลุมไปทั่ว แสงไฟฉายสะท้อนให้เห็นรูปปั้น พระพุทธรูปองค์ใหญ่ ใบหน้าของพระพุทธรูป แตกร่อนดูบิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ ดวงตาที่แต่เดิมควรจะนิ่งสงบกลับดูเหมือนจ้องมองพวกเขา ศักดิ์เดินนำไปพร้อมกับท่าทีมุ่งมั่น เขาเชื่อมั่นว่าสมบัติที่ถูกเล่าขานซ่อนอยู่ที่นี่ เพชรและอ้นได้แต่มองไปรอบๆ ด้วยความหวาดระแวง แสงไฟส่องไปเห็นเศษผนังที่ถูกขีดเขียน จนเป็นรอยลึกเป็นทางยาว ราวกับมีบางอย่างเคยดิ้นรนเพื่อหนีออกไปจากที่นี่ ศักดิ์ไม่ได้พูดอะไรมาก ท่ามกลางความมืด เขาสังเกตเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ในเงามุมหนึ่งของห้อง แต่เมื่อหันไปมอง กลับไม่มีอะไร
ใครเป็นคนทำให้เกิดรอยพวกนี้
อ้นพูดขึ้นเบาๆ มือข้างหนึ่งยกขึ้นปาดเหงื่อที่ไหลอาบแก้ม ทันใดนั้น เสียงเหมือนใครบางคนลากโซ่เหล็กก็ดังขึ้นมาจากด้านในโบสถ์ ทุกคนหยุดนิ่ง ราวกับถูกตรึงอยู่กับที่ พวกเขาเงี่ยหูฟัง เสียงนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ จนศักดิ์ตัดสินใจเดินไปส่องดูด้านหลังพระพุทธรูป ที่ฐานพระพุทธรูป มีช่องขนาดเล็กถูกปิดไว้ด้วยแผ่นหินเก่าๆ ศักดิ์ใช้ชะแลงที่เตรียมมางัดออก มีโพรงเล็กๆซ่อนอยู่ เพชรและอ้นลงมือขุด ศักดิ์ยืนส่องไฟให้ ทั้งสองขุดลงไปได้สักพัก ชะแลงของอ้นไปกระแทกเข้ากับอะไรบางอย่าง เสียงดังกึกเหมือนเสียงเหล็กกระทบกัน
เฮ้ย น่าจะเจอสมบัติแล้ว
อ้นพูดออกมาด้วยความดีใจ เพชร กวีกวาดช่วยขยายช่องที่ขุด จนใหญ่พอที่จะเห็นได้ชัดว่าเป็นกล่องเหล็ก
ดึงมันออกมา
สกร้องสั่ง เพชรและอ้นค่อยๆดึงกล่องออกมา ทันใดนั้น เสียงโหยหวนดังขึ้น เหมือนเสียงร้องของคนเป็นพันๆคน ดังก้องสะท้อนไปทั่วโบสถ์
ออกไป พวกมึงอย่ามาลบหลู่ ออกไปซะ
เสียงที่แหบพร่าที่ไม่ใช่ของใครในที่นี้ ดังขึ้นกลางความมืด ศักดิ์ไม่สนใจคำเตือน เขาเข้าไปช่วยเพชรและอ้นดึงกล่องออกมา มันเป็นกล่องเหล็กสีดำที่ถูกห่อด้วยผ้าสีแดงคล้ำเหมือนเปื้อนคราบเลือดแห้งติด มือของศักดิ์สั่นเล็กน้อย ขณะที่เขาค่อยๆเปิดกล่องนั้นออก ภายในคือทองคำแท่งใหญ่ มีเพชรพลอยส่องประกายแวววาวแม้ในแสงไฟฉายที่ริบหรี่ แต่ก่อนที่พวกเขาจะทันได้ชื่นชม สิ่งที่อยู่เบื้องหน้า กล่องทองคำและพื้นดินก็เริ่มสั่นสะเทือน เหมือนแผ่นดินไหว แสงไฟฉายที่ถืออยู่กะพริบวูบวาบ เสียงหัวเราะแหลมสูงดังขึ้นมาจากทุกทิศทุกมุมของโบสถ์เงารูปร่างเป็นคนดำๆหลายร่างเริ่มโผล่ออกมาจากพื้นและผนัง มันคืบคลานเข้ามาล้อมรอบพวกเขาช้าๆเพชรร้องเสียงหลง
พี่ศักดิ์มันมาแล้ว
ทันใดนั้นเงาดำร่างหนึ่งพุ่งเข้าหาร่างของศักดิ์ดวงตาของมันแดงก่ำพร้อมกับปากที่อ้าออกกว้างราวกับจะกลืนกินทุกสิ่งศักดิ์ทรุดลงกับพื้นขณะที่เงานั้นหายเข้าไป
ออกไป ออกไปจากที่นี่
ศักดิ์กรีดร้องแต่เสียงนั้นมันไม่ใช่น้ำเสียงของเขา อ้นที่ยืนอยู่ใกล้ๆศักดิ์ส่งเสียงกรีดร้องสะท้อนก้องไปทั่วบริเวณวัดร้างเพชรที่เห็นเพื่อนถูกครอบงำด้วยพลังลี้ลับเขาพยายามหนีแต่กลับเจอเงามืดมากมายที่คืบคลานเข้ามาจากทุกทิศเสียงกรีดร้องดังก้องสะท้อนทั่วบริเวณวัด รุ่งเช้าชาวบ้านที่มาตามหากลุ่มของศักดิ์พบเพียงกล่องเหล็กวางอยู่กลางโบสถ์ไม่มีร่องรอยของศักดิ์เพชรหรืออ้นภายในกล่องมีเพียงหัวกะโหลกที่ถูกห่อด้วยผ้าสีแดงและข้อความเขียนไว้ด้วยเลือดว่า
ความโลภคือคำสาปที่แท้จริง
เรื่องเล่าเกี่ยวกับวัดร้างแห่งนี้กลายเป็นตำนานสยองที่ถูกส่งต่อไปชาวบ้านเชื่อว่าสมบัติยังคงถูกเฝ้ารักษาและดวงวิญญาณของผู้ที่หายไปกลายเป็นส่วนหนึ่งของคำสาป ขอขอบคุณจากช่องนกฮูกเล่าเรื่องที่ช่วยกดปุ่ม Subscribe ปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่ง ไว้เรามารับความบันเทิงกันต่อไปในคลิปหน้า